สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับพี่น้อง อ่า เมื่อประมาณเดือนหนึ่งที่แล้วนะครับ ผมได้ทำวิธีการตอนบักฮุ่งไว้นะพี่น้อง ครับ ตอนนี้ต้นบักฮุ่งนะครับ ที่ผมตอนไว้นะครับ ก็ออกรากเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ ออกรากเต็มถุงแล้วนะครับ ผมก็พร้อมที่จะนำเอาไป ปลูกนะครับ เดี๋ยวผมก็สิตัดเด้อพี่น้อง อัน ขอย้ายมาอีกมุมหนึ่งนี่ครับ คือมุม มุมที่ผมทำการตอนนะครับพี่น้อง ครับ อยู่มุมนี้ครับ ต้นเดิมกิ่งเดิมนะครับ บ่แม่นเอากิ่งใหม่มาให้กันเบิ่งพี่น้อง ครับผม ขออนุญาตตัดก่อนนะครับบาดนี้ ครับ เอามีดคมๆเนี่ยให้พี่น้องตัด ครับผม ตัดไต่ ตุ่มตอนเพิ่นนะพี่น้อง ครับ เรียบร้อย อืม พี่น้องออกรากเต็มเลยครับ บาดนี้เดี๋ยวสิเอาไป ทำการนั่น ชำในถุงดำก่อนนะพี่น้อง หรือว่าอาจจะเป็นกระถางหน่อยๆก่อนนะครับ ไปชำมันก่อน ครับ ให้เขาออกรากหลายๆครับ พี่น้องเราจะย้ายปลูก ครับผม ครับ ดูผลงานนะครับ กิ่งตอนมะละกอ หรือบักฮุ่งพี่น้อง ครับ บักฮุ่งก็ตอนนี้เด้อพี่น้อง ครับ สำหรับวิธีการ อ่า ชำกิ่งตอนนะพี่น้อง ก็มีความสำคัญอยู่เดะครับ ว่าถ้าเราได้กิ่งตอนมาแล้วชำบ่เป็นนี่ อ่า กิ่งตอนของเรานี่ก็สิเน่าตายคือกันนะพี่น้อง ครับ วัสดุที่ใช้นั่นก็คือ ดินผสมกับ อั่น อ่า พวกแกลบดำนะครับ ขอแต่ว่าให้มันสิเก่าเก่าแหน่นะพี่น้อง ถ้ามันใหม่ ก็บ่ดีปานใดนะพี่น้อง เอาอั่นเก่าเก่านะครับ แต่เป็นปุ๋ยหมักกับปุ๋ยเก่าเก่า ครับ คือเขาสลายตัวดีแล้วนะครับ เอาใส่กระถางลงไปจักครึ่งหนึ่งก็พอพี่น้อง แล้วก็อัดให้แน่นเลยนะครับ ครับ ดินปลูกนี่อัดให้แน่นเลยนะครับพี่น้อง แล้วก็จั่งค่อยเอาอั่น ไอ้กิ่งตอนมาอั่น ใส่นะครับพี่น้อง ก็วัดก่อนนะครับ กะเอาว่ามันสิได้จัก ส่ำใดนะครับ มันพอดีบ่ อั่น บ่เลยขอบกระถางมาบ่นะครับผม ครับ ก็ให้มันพอดีนะพี่น้อง เอ่อ วัดระยะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ ทำการนะครับ ตัดพี่น้อง เอามีดตัดเอาเสือกฟางออกครับ ครับ ตัดค่อยๆได้หากมันขาดนะครับ ครับ ก็ค่อยเอาถุงนะครับ ตุ่มตอนออกพี่น้อง นี่ ครับ บ่ให้ตุ่มเขาแตกเด้อพี่น้อง อย่าทำให้ตุ้มแตกพี่น้อง <laughs> อืม ครับ จับไว้ตลอดเวลาครับผม ครับอันนี้ แล้วก็เอาดินใส่เด้อพี่น้อง เอาดินใส่นะครับ วางลงก็เอาดินใส่ ใส่ ครับ ใส่เต็มเลยนะครับ ดินใส่แล้วก็กดครับผมอันนี้ กดจะกดแห้งครับเดี๋ยวหากเขาขาด แต่ก็ต้องให้แน่นนะพี่น้อง ครับ อ่าเมื่อทำการนะครับอ่าเอาดินใส่นะครับ แล้วก็กดให้แน่นนะพี่น้อง ขั้นตอนที่สำคัญในการย้ายกิ่งตอนนะพี่น้อง นั่นก็คือการผูกไว้กับหลักไม้ครับ หรือว่าเป็นอาจจะเป็นราวไม้ก็ได้พี่น้อง เพื่อบ่ให้ต้นเขานี่โยกนะครับ พี่น้อง โดยเฉพาะเมื่ออั่นขุยบักพร้าวเนาะเพิ่นสลายตัวปุ๊บเดี๋ยวว่ามันสิเกิดช่องว่างระหว่างดินกับอั่นขุยบักพร้าวเก่านะพี่น้อง ครับ มันก็สิเฮ็ดให้ อ่าต้นโยกต้นคลอนแล้วบาดนี้ราก เขาก็จะเน่านะครับผม ครับเรานั่นก็ต้องมัดมัดมัดแน่นเลยนะพี่น้องกะว่าต้นเขาตั้งตัวได้พู้นล่ะครับเราจั่งเอาออกนะพี่น้อง ครับผม เราก็จั่งค่อยย้ายไปปลูกหม้องอื่นนะครับ เพราะเราที่เราเฮ็ดนี่คือเราชำไว้นะครับพี่น้อง เราเอาไปปลูกเลยทันทีบ่ได้ เพราะว่าต้นบักหุ่งมันยังอ่อนแออยู่นะครับ รากยังบ่หลายว่าซั่นเถาะ ก็ชำไว้จนเขาตั้งตัวได้ รากหลายหลายนะครับ จั่งไปปลูก ผ่านไปมื้อหนึ่งครับพี่น้อง มาชมนำกันครับ ครับ เขาตั้งต้นได้แล้วครับ อ่า ยามฝนนี่บ่ต้องริดเอาหยังออกเด้อพี่น้อง ใบมีส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นแหละครับ เพราะว่าอากาศมันชื้นนะครับ มันบ่เหี่ยวดอก แต่ว่าถ้ามันยามร้อนนี่ก็ริดเอาใบล่างล่างออกนำก็ได้ครับผม ตัดออกนะครับผม ครับ อ่า สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับผม